ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม ครับผมอยู่ในเกม Call of Duty Warzone นะครับ วันนี้เราจะเล่นเป็นด่าน Boot Camp กันนะครับ ตอนนี้ก็ลงกันโคตรเยอะแยะไปหมดเลย วิ่งไปตรงไหนก็เจอ อ้าวแม็กหมดแม็กหมดยังไง ไม่รอด โดดอีกหนึ่ง ตามฮะตามฮะอย่างนี้ต้องซ้ำ
I'm reloading.
รอบตัวเรายังวิ่ง เสียงวิ่งเยอะแยะมากเลยรอบตัวเรา โอเค ได้เวลาลงจริงสักที เมื่อกี้แค่วอร์มเมื่อกี้แค่วอร์มนะ เนื่องจากด่านนี้เป็น Boot Camp นะครับเราจะ รีบลงพื้นให้แบบ ถึงพื้นเร็วที่สุดเพราะว่า map มันค่อนข้างเล็กนะ ถ้าเราลงช้าเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนสอยบนอากาศนี่เยอะมาก แล้วเราต้องวิ่งหาปืนโดยด่วนเลยตอนเนี้ย ขาหักแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับเจอกล่อง ได้สไนก็เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันอีกที เปลี่ยนเป็น AW ดีกว่า เรายังคงเล่น C9 นะ มันก็ค่อนข้างที่จะลั่น ดีเลยแหละปืน C9 แต่เราไม่มีของแต่งอะไรเลยนะ ข้างล่างมีคนครับ ตายปะมีอีกสองมีอีกสอง ล้มหนึ่ง ล้มไปอีกหนึ่ง ข้างล่างยังเหลืออีกหนึ่งนะ ล้มอีกหนึ่ง แต่เราต้องไปซ้ำศพอีกคนหนึ่งนะ แต่ยังมีคนอยู่ข้างล่างวิ่งอยู่เลย ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา ซ้ำเรียบร้อย เหมือนจะยังเหลืออีกหนึ่งนะ เราขอใส่เกราะสักแป๊บ ยังมีอีกหนึ่งฮะฝั่งซ้ายฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่แอบอย่างเนียนว่ะ นี่ไงจะไปไหนแอบเนียนแต่ไม่ยิงสักทีเหรอ
Reloading. Reloading.
ไปไหนดีไปไหนดี ตอนนี้บ้านเงียบมากเดี๋ยวเราฟาร์มของก่อนเลย แล้วอีกอย่างนะฮะ Warzone ภาคนี้นะครับ เวลาเราถือมีดนะ sprint rate เนี่ย เราจะวิ่งได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเราถือปืนเนี่ย มันก็จะมีพักบ้าง เราเจอเป้าหมายแล้วครับ โอ้โห ไม่นิ่งเลยอ่ะ ไม่นิ่งเลย ปล่อยไปแล้วกัน บ้านค่อนข้างเงียบนะ ตอนเนี้ย ตอนนี้เรามีโอกาสฟาร์มเราก็รีบฟาร์มเลยนะ อยากลั่น AW ว่ะ ขอสักทีดิ นี่ของเพียบเลย มีกล่องด้วย
The squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Enemy dropping into the AO.
ของแบบยั้วเยี้ยไปหมดเลย รู้สึกเหมือนคนจะโดดลงใกล้บ้านเรานะ มาแล้ว ยิงยิงโอ้ย ถ้าจะมีสัก45นัดไม่น่ารอดนะมึงอะ ไปแล้วเข้าบ้านตรงข้ามไปแล้ว เสียงเปิดประตูไปแล้ว ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า โผล่มาหน่อยเร็ว โผล่มาหน่อยเร็ว จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไม่ออก ไม่โผล่ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะชาร์จเราแล้วนะ ยังไง ยังไง ขึ้นซ้ายหรือขวา เสียงซ้าย เสียงซ้าย น่าจะซ้าย นี่ไง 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 โอ้ย โดนสวน เกือบล่วงเหมือนกัน ใส่กรอบไม่ทันละ เหมือนตีเขาจะขึ้นมาอีก โอ้โห ถ้าได้อีกตัวนี่หล่อเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เราไม่มีเวลาเติมเกาะนะ ถ้าเรามีเวลาเติมเกาะเนี่ย ไม่น่าจะพลาดนะเมื่อกี้ เราต้องมาอยู่ในคุกหลวงอีกแล้วนะ มาคุกก็ยังเจอเพื่อน ตอนนี้เพื่อนตายไปแทบหมดแล้วนะครับ เป็นราวของเพื่อนก่อนนะ เฮ้ยสู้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 เพื่อนสู้สู้ไอ้เพื่อนสวย นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวกูตามไป ตอนนี้เพื่อนไปโดดใหม่แล้วนะ
Buy station here.
เหลือเราอะเราต้องมาสู้กันต่อ
Failure means elimination.
เดี๋ยวเราจะรีบไปนะวิ่งชาร์จเลยนะเราจะไม่เล่นเชิงนะ ชาร์จเลยชาร์จเลย เอ๊ะ ขวาเสียงขวานะ ย่องขวานะย่องขวานะ เรียบร้อยหัวแตกไปดิ อย่ามาจ่องเลยนะ
This is Bravo 07. Back in.
เรียบร้อย อ้าว เพื่อนโดดมาเมื่อกี้ตายแล้ว โอ้แล้วตีเขาเหลืออย่างเยอะ เฮ้ยบนหอคอยก็มีนี่หว่าหอคอยนาฬิกาหอคอยนาฬิกา โอ้ย โดดโดดลง เจอต่ออีกโอ้โหเรียบร้อยฮะ อันนี้เราไม่มีเพื่อนแบบคุ้มกันเลยนะ ตอนนี้เพื่อนเราตายหมดแล้ว แพ้ฮะ เราลงผิดที่ด้วยแหละ เราลงผิดที่ด้วย โอเคครับสำหรับ part ของ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้า